สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีหูฟังจากแบรนด์นี้นะครับ มาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Sabbat นะครับ รุ่น อี สิบสอง Ultra นะครับ Glitter Series นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นสีใหม่แล้วกัน เรียกว่าสีใหม่แล้วกัน แล้วก็เพิ่มเติมออปชันนิดหน่อยมาในจากมาจากในรุ่น อี สิบสอง Ultra เดิมนะครับ ซึ่งซึ่งใน อี สิบสอง Ultra เดิมเนี่ยก็จะมีสีเยอะอยู่แล้วแหละจะเป็นสีโทนเงานะครับ แล้วก็เป็นสีลายพรางสีสีนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเห็นกันแล้วออกมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ตัว อี สิบสอง Ultra Glitter เนี่ยก็เป็นสีล่าสุดของเขานะครับ ออกมาอีกสี่สี ซึ่งออกมาสักประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วนะ เท่าที่ผมเห็นมานะครับ ออกก่อน อ่า ตัว Wooplay นะครับ แต่ว่าเพิ่งได้เนี่ย เพิ่งได้มีโอกาสเอาคลิปมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวทำสีใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูส่วนที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะเข้าใจว่าเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่สีนะครับ เพราะเขาเพิ่มเติมอะไรเล็กน้อยมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ โดยที่ layout กล่องก็ยังคงเป็นขนาดเดิมจาก อี สิบสอง Ultra ที่ขายๆกันอยู่นะฮะ กล่องเท่ากัน แต่ว่าเขาเปลี่ยนวิธีการแพ็กเกจมาให้มันดูหรูหราขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นกล่องแล้วก็สอดทั้งใบ อันนี้ที่ตัวสอดเขาจะมีอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าตัวโครงกล่องด้านในก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ตัว อี สิบสอง Ultra Glitter นี่นะครับ จะมีด้วยกันสี่สีนะครับ เป็นสี่โทนนะครับ ก็เช่นเคยเดี๋ยวผมขึ้น Insert ไว้ให้ดูนะครับอ่ะมีสี่สีตามที่ผมขึ้นให้ดูแล้วนะ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนกล่องก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็เหมือน อี สิบสอง Ultra เดิมนะครับ ก็จะมีเป็นบุ๊กเลตหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานต่างๆ รวมถึงสีที่เขามีนะครับ สีสีแบบนี้นะ แล้วก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ มีสองภาษาเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี มาสั้นๆให้หนึ่งเส้นนะครับ ไว้ชาร์จตัวหูฟังนะครับ ถุงนะครับ มีโลโก้ Sabbat นะครับสำหรับเอาไว้ใส่ตัวตลับหูฟังนะครับ แล้วก็มีหูฟังด้านในมีหูฟังอยู่นะ แล้วก็นี่ครับส่วนที่แตกต่างถ้าท่านใดจำได้นะครับ ในรุ่นเดิมรุ่นที่แล้วนะฮะตัว อี สิบสอง Ultra เนี่ยเขาจะให้จุกยางมาสองแบบนะครับ คือเป็นยางขุ่นๆกับยางใสๆนะครับ สีแดงๆนะครับ รอบนี้อ่าเขาก็เปลี่ยนวิธีการให้จุกยางมาอีกเล็กๆน้อยนะครับ โดยที่เขาจะให้มาแต่จุกสีเขียวที่เป็นยางนะ ก็คือมีเล็กกลางใหญ่นะครับ โดยที่เล็กกับใหญ่อยู่นี่นะครับ กลางจะอยู่ที่ตัวหูฟังนะครับ แล้วก็จุกเนี้ยนะครับ แบบคอสั้นๆอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งตัวนี้ดีมากเลยนะฮะ จุกคอสั้นเนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกว่ามันต่างกับแบบนี้ยังไงนะ แล้วก็รอบนี้ให้จุกโฟมมาอีกสามไซส์เลยตรงนี้ เดี๋ยวผมดึงให้ดูอันหนึ่ง ตัวนี้นะครับ รอบนี้จะเป็นโฟมคล้ายๆ อารมณ์คล้ายๆเป็นโฟมเหมือน Comply Foam นะครับ คือเป็น Memory Foam นั่นแหละ เวลาเรายัดเข้าไปในหูแล้วมันก็จะอ่าซีลในหูเราเนี่ยได้ค่อนข้างสนิทกว่าตัว จุกยางนะครับ เพิ่มความสวมใส่สบายขึ้นมานะครับสำหรับจุกจุกโฟมแบบนี้นะครับ Memory Foam ก็รอบนี้เข้าใจถึงทีเดียวนะฮะรุ่นยี่ห้ออื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้กันมาไซส์กลางไซส์เดียวนะครับ อ่า Sabbat เนี่ยให้มาถึงสามไซส์เลยนะครับก็คือเล็กกลางใหญ่ซึ่งผมจะบอกว่าจริงๆจุกโฟมเนี่ยมันใช้แทนกันได้เกือบหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวโฟมเนี่ยมันบี้บี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสมมติเวลามันเสียเนี่ยเราสามารถ อ่ากลางกับเล็กเนี่ยเราสามารถใช้แทนกันได้เลยแต่เล็กจะมาใหญ่เนี่ยจะลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าท่านส่วนใหญ่ที่ใช้ไซส์กลางแล้วจริงๆใช้ไซส์ใหญ่อะไรก็ได้นะฮะ บีบีเข้าไปเพียงแต่ว่ามันจะออกอาการแน่นอึดอัดมากกว่าไซส์ก่อนหน้าที่เราเคยใส่อยู่เท่านั้นแต่ว่าในกรณีที่มันไม่มีหรือว่าเสียหายอะไรเงี้ยเราสามารถใช้แทนได้ซึ่งไปซื้อเนี่ยผมเคยซื้อคู่นึงถ้าของ Comply ก็คู่ละประมาณสองร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เขาก็ก็ก็ดีนะฮะให้มาทีสามชุดเลยนะครับรวมถึงจุกยางแบบมาตรฐานนะครับแล้วก็จุกแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูจุกตัวนี้ก่อน เทียบกันเลยนะฮะ จุกตัวนี้หลายๆท่านชอบมากนะครับเป็นหูฟัง Sabbat นะที่ให้มายี่ห้อเดียวคือมันจะเป็นจุกที่แบบมันจะคอสั้นๆแบบนี้นะครับคือใส่ไปแล้วเนี่ย เนี่ยนะฮะ มันจะสั้นๆเลยนะครับซึ่งข้อดีของจุกแบบนี้ก็คือมันจะใส่แล้วไม่ค่อยอึดอัดนะครับเนื่องจากว่ามันสัมผัสกับส่วนผนังหูเราค่อนข้างน้อยนะคือแค่คือแค่อุดปิดไว้เฉยๆคือ มันจะไม่อึดอัดมากนะครับในส่วนของคุณภาพเสียงมันอาจจะสู้แบบที่เต็มอันแบบนี้ไม่ได้นะแต่ว่าถ้าสวมใส่สบายเนี่ยแบบเตี้ยๆเนี่ยดีกว่าเลยนะครับใส่แล้วไม่ค่อยรู้สึกว่าใส่นะครับมันไม่ต้องยัดเข้าไปในหูลึกมากก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับสำหรับการแก้ปัญหาหูฟัง in-ear ในท่านที่ไม่ชอบใช้นะเพราะว่าอึดอัดนะครับเขาก็สามารถใช้จุกตัวนี้ได้เพื่อลดอาการอึดอัดในช่องหูเรานะครับตัวนี้ก็ให้มาด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นไซส์กลาง นะครับรวมทั้งหมดที่ให้แถมมาทั้งหมดในนี้หกนะฮะรวมกับที่หูฟังอันก็เป็นเจ็ดนะครับเท่ากับว่าส่วนที่แตกต่างระหว่าง อี สิบสอง Ultra Glitter ก็คือตัวจุกตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็คือเขาจะให้เป็นจุก Comply Foam คล้ายๆ Comply Foam มาเป็น Memory Foam นะครับอีกสามชุดแทนจุกยางแดงๆเดิม นะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวตลับกันตัวตลับก็ยังเป็น body ชุดเดียวกับ ตัว อี สิบสอง Ultra นะครับเพียงแต่แตกต่างกันตรงการทำสีซึ่งก็เหมือนที่ผมขึ้น insert ไว้นะมันจะมีทั้งหมดสี่สีแหละนะครับโดยที่ตลับเนี่ยก็จะมีสีแตกต่างไปตามตามตัวสีที่วันนี้ผมเลือกมาเป็นสีนี้นะฮะ สีเป็นสีดำแล้วก็ทองนะครับโดยที่ตัวนี้ถ้าสีตัวดำแล้วก็ glitter สีทองนะฮะตัวตลับมันจะเป็นสีดำแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมครับพอมันโดนไฟสวยมากเลยมันจะเป็นเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูก่อน มีรอยนิ้วนะฮะ นี่นะครับ พอมันโดนไฟนี่มันจะสวยมากเลยมันเป็นวิบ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 เป็นกาแล็กซี่เลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับเดี๋ยวที่ตัวหูฟังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ โดยที่ตัวพื้นตลับมันยังคงเป็นสีดำแหละนะคะแต่ว่าก็ใส่ไอ้ glitter แบบวิบวิบนี่เข้าไปอยู่ทั้งตัวเลยนะครับ เขาทำสีมาค่อนข้างดีนะ เงาสวยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตได้รู้สึกว่าบานพับจะดีกว่ารุ่น อี สิบสอง Ultra เดิมนะ คือค่อนข้างแน่นนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการเปิดปิดหรืออะไรก็ตามก็เนี่ยตัวบานพับเขาดูเหมือนจะแข็งแรงกว่าเดิมนะ อาจจะคิดไปเองก็ได้แต่ผมรู้สึกแบบนั้นนะรู้สึกว่ามันแน่นหนากว่าเดิมจากรุ่นที่แล้วนะครับพอดีผมไม่มีตัวรุ่นเดิม test เพราะว่าเนี่ยนะฮะจะสังเกตว่าเวลาเราปิดแล้วเราไม่สามารถโยกให้มันขยับได้เลยนะครับ คือดูมันค่อนข้างแน่นนะครับเนี่ยนะครับว่าเราจะเปิดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะโยกให้ดูเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ย space แทบไม่มีเลยนะครับ คือยกมาเนี่ยฝืดๆเลยคือค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวบานพับก็ทำมาดีนะครับเขาพิมพ์ยี่ห้อตรงนี้ไว้นะ Sabbat นะครับเดี๋ยวผมหามุมแสงให้เห็น อันนี้นะครับเขาจะพิมพ์อยู่ตรงนี้ว่า Sabbat นะครับ เป็นยี่ห้อเขา ตรงนี้ก็เป็นส่วนของซ็อกเก็ตใช้ชาร์จนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็จะมีจุดเล็กๆ สี่ จุดตรงนี้นะฮะ ก็เป็นจุดที่เอาไว้แสดงปริมาณแบตเตอรี่ภายในตลับนะครับ มี สี่ จุดเต็มนะครับ รวมถึงนี่ตัวตลับยังรองรับระบบ wireless charge ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีแท่นชาร์จระบบ คิ ไอ อยู่นะครับ ที่ใช้ชาร์จใน Samsung หรือ iPhone ก็ตามนะครับ เราสามารถใช้แท่นชาร์จ wireless นะครับ ชาร์จตัวตลับนี้ได้ด้วย ไม่ต้องเอาสายมาเสียบนะครับ แค่เอาตลับไปวางก็ชาร์จได้เลยนะครับ นี่เขามีโลโก้มารอบนี้นะครับ ในส่วนของตัวตลับมันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังก็ยังคงเป็นทรงเดิมเหมือนใน อี สิบสอง Ultra นะครับ เป็นแบบเดิม แต่นี่เห็นไหมสีที่ผมบอกไว้เขาทำมาสวยเลยอะพอมันโดนแสงสวยมากเลยนะครับ วิบวิบเลยเนี่ยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดวิธีการใช้งานก็ยังคงเหมือน อี สิบสอง Ultra เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นสีใหม่เท่านั้นเองนะครับ นี่นะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ เป็น contact การชาร์จนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปตัวหูฟังก็จะอยู่ในตลับด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ พอเราใส่ลงไปมันก็จะทำการดูดแล้วก็จะทำการชาร์จแบบนี้นะฮะ ไฟติดเดี๋ยวมันดับไปเองนะครับ พอตอนมันชาร์จอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะแสดงสถานะแบตเตอรี่ในตลับนะครับ เนื่องจากตัวตลับมันไม่มีปุ่มกดอะไรเลย นี่นะครับ นี้เราก็มาดูที่สเปคกัน สเปคก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Qualcomm สามศูนย์สองศูนย์ นะครับ รองรับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ถอดรหัส codec แบบ เอ พี ที เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะ แล้วก็สวิตช์สั่งงานเป็นระบบสัมผัสนะครับ พวกนี้นะครับ เป็นปุ่มคลิกๆนะอย่างนี้นะ ก็คือสามารถสั่งงานได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ใน อี สิบสอง Ultra นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงรับสายนะครับ แล้วก็การเลื่อนเพลงนะครับ รวมถึงการปรับเสียง แล้วก็เรียกใช้ Assistant ต่างๆ อย่าง Siri หรือว่า Google Assistant ก็ทำได้ครบถ้วนเลยนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ สามารถสั่งงานได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเดี๋ยวผมจะลองใส่จุกอันนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะสวยไหม นี่ผมจะรอจุกสีส้มนี่มาใส่นะฮะ นี่เท่ดีเห็นไหมฮะ สวยเลย ดูโปรทีเดียว นะครับสำหรับจุกหูฟังอันนี้อ่านี่เราใส่เข้าไปลึกๆได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเวลายัดเข้าไปในหูมันจะอยู่ค่อนข้างลึกแบบนี้เลย นะครับก็พร้อมใช้งานแล้ว นะครับสำหรับตัวนี้ สามารถเก็บได้ตลับตามปกติ นี่นะครับส่วนใหญ่หูฟังส่วนมากนะครับจะมีปัญหาเรื่องเวลาเราเปลี่ยนไปใช้จุกโฟมแล้วมันชอบใส่ไปในตลับชาร์จไม่ได้นะครับมันชอบค้ำด้านในตัวนี้เขาก็เนื่องจากมันเป็นไซส์ของเขาเองอีกอย่างหนึ่งตัว Sabbat เองอ่ะอ่าเป็นหูฟังที่มี stem ค่อนข้างยาวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสามารถรองรับจุกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะตัวตลับเขามีพื้นที่ค่อนข้างลึก จะไม่ค่อยมีปัญหานี้นะครับสำหรับท่านที่ชอบเปลี่ยนจุกหูฟังเล่นนะครับก็ Sabbat เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยเพราะว่าจะไม่มีปัญหาว่าใส่จุกเปลี่ยนจุกแล้วมันเก็บใส่ตลับไม่ได้ตัวนี้ได้แน่นอน นี่นะครับสำหรับ อี สิบสอง Glitter นะครับก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันสำหรับผู้ใช้ใหม่นะที่ไม่เคยใช้หูฟัง ที ดับเบิลยู เอส มาก่อนนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ไปเลยละกันนะครับวิธีการใช้งาน หูฟัง ที ดับเบิลยู เอส แบบนี้นะครับเกือบทุกรุ่นเบื้องต้นนะก็คืออันดับแรกนะครับให้เราทำการเปิดบลูทูธนะครับที่มือถือเราไว้แบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการหยิบหูฟังทั้งสองข้างออกมาพร้อมกันเลย นะครับจนตัวมันเองจะพยายามกระพริบแล้วก็เชื่อมต่อกันก่อนนี่นะครับมันเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวมันจะมีหูใดหูหนึ่งนะครับที่กระพริบเพื่อเป็น master นะครับอ่าอย่างอันนี้นะครับรอบนี้อันนี้เป็นหูขวา นะครับเป็น master ก็ชื่อมันก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับ Sabbat อี สิบสอง Ultra เราก็กดเชื่อมต่อแค่นี้เลย นะครับใช้งานได้แล้วนะครับหลังจากที่เรากดเชื่อมต่อแล้วนี่นะครับรายชื่อมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับนี่นะครับ Sabbat อี สิบสอง Ultra Connect นะครับก็ตอนนี้หูฟังก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับแค่นี้เองง่ายๆแค่นี้นะครับทีนี้พอเราใช้งานเสร็จนะครับก็ไม่ต้องไปปิดบลูทูธหรืออะไรนะครับหลายๆท่านก็คิดว่าต้องไปกดปิดตัวหูฟังอะไรไม่ต้องเลยนะฮะ พอเราใช้งานเอ่อเราเชื่อมต่อแล้วเราใช้งานเสร็จนะครับเวลาเราจะเก็บแค่เราเก็บลงไปในตลับนะครับสังเกตว่าเวลาเก็บลงไปเก็บแล้วสังเกตด้วยนะให้มันทำการชาร์จนะครับพอมันทำการชาร์จเนี่ย หูฟังจะตัดการเชื่อมต่อจากตัวตลับเองเห็นไหมฮะอย่างนี้แค่นี้เองนะครับแล้วก็พอเราจะใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็แค่เราหยิบมันออกมาพร้อมกันนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะทำการเชื่อมต่อกับมือถือเราเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหูฟังระบบ ที ดับเบิลยู เอส นี่ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยมันก็มาปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อแล้วเสร็จแล้วนะครับเท่านี้เองยิ่งชิปเซ็ตรุ่นใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะพวก Qualcomm สามศูนย์สองศูนย์นี่เชื่อมต่อเร็วมากนะครับไม่มีปัญหา นะครับก็ประมาณนี้นะครับถือเป็นการอัปเดตสีใหม่แล้วก็อธิบายฟังก์ชันพื้นฐานของตัว Sabbat อี สิบสอง Ultra นี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยหรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับหรือทางช่องทางอื่นๆของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee หรืออะไรก็ จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันทุกท่านนะครับสบายใจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ